ตื่นมาคุย
เน็ตไอดอลสุดเซ็กซี่คนนี้ทำให้คนหลายคนช็อกมาแล้วเพราะเคยถูกปล่อยภาพหลุดที่ตัวเองอ้วนท้วม
ใช
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแฟบจริงๆ
่
ครับ
นะฮะ
แซ่บขนาดไหนคงอยากเห็นตัวจริงกันแล้วนะคะ ขอต้อนรับน้องอลิสค่ะ
โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าลิส
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยลูกเชิญเลย
โอ้ยพูดเหมือนแบบพวกการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ
แซ่บมาก
อาริกาโต
กำลังงงอยู่กำลังอึ้งอยู่ นี่
แซ่บมากอ่ะ
คนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ให้ดูภาพ before หน่อยดีกว่านะครับทุกๆท่านก่อนหน้านี้ประมาณปีหนึ่งได้แล้วใช่ไหม
โอ
คือตอนนั้นเนี่ยมีการถ่ายภาพแคบ
้
ครับ
ปรากฏว่าคนไปเห็นภาพกว้างเขาก็เลยตกใจตอนนั้นมันเสีย self เยอะมากลิส
เสีย self มากค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะตอนนั้น
เออ
ตอนนั้นก็แบบเสียใจ
ค่ะ
ไม่อยากออกไปไหนเลย
เห็นว่าถึงขั้นปิด Facebook ทุกอย่าง เพราะตอนนั้นทำไมอายเหรอคะ หรือว่ายังไง
คือมันเหมือนแบบมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็มีกระแสแบบลบมากๆเลย ก็เลยแบบเสียใจค่ะ
ค่ะ อือ
ครับ
ยอมเสียใจมาก
หือ เพราะว่าจากภาพที่เราเห็นเนี่ย
คือ
ตอนที่เราอ้วนๆนี่เราหนักเท่าไหร่อะคะ
อืม
หนัก หกสิบห้า ค่ะ
หกสิบห้า
โอ้หกสิบห้าคือตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราถ่ายเราก็ใช้มุมกล้องหลอกเอาใช่ไหมฮะให้มันดูแบบผอมใช่ไหมอะไร
ใช่ค่ะ เป็นมุมกล้องค่ะ
อือหือ
กับกล้องฟุ้งฟิ้งอะไรแบบนี้
อืม
อ๋อ ก็เลยทำให้ดูสวย
ค่ะ
คือหนัก หกสิบห้า แล้วคุณเจ คุณเชน คือมาชวนลดน้ำหนัก
อืม
แล้วลดได้ทั้งหมด เจ็ดกิโลใช่ไหมคะเจ็ดกิโลแล้วเห็นว่าถ้าเกิดลดได้
ตอนนั้นลดได้เจ็ดกิโลค่ะ
สิบกิโลเนี่ย จะได้ หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
ใช่ค่ะกิโลละ
แต่ว่าลดได้แค่เจ็ด
จริงๆเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาจะไม่ให้เลยนะแต่คุณเชนเป็นคนที่ใจดีครับก็เลยเอาไปเลยเจ็ดแสน
ครับ เชน
น่ารักอ่ะน่ารัก
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เชนอยู่กับเรา
สุดๆ
คุณเชน
ด้วยในวันนี้
นี่คุณเชนสวัสดีครับ
เชิญเดี๋ยวเชนเข้ารายการหน่อย
เอาอย่างนี้เข้ามาเลยดีกว่าค่ะ
นี่นี่นี่
มาเลยมาเลยคุณเชน
ไหนๆก็มาแล้ว
มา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 
มาคุยกันเลยดีกว่า
สวัสดี
โอ้
เสียเสียเชนเสีย
นี่นี่
กะจะไม่ออกแล้วนะวันนี้
นี่ นี่
แหม
ออกซะหน่อย
คุณเชนแต่
ครับ
แต่ขอบอกว่าวันนั้นที่เชนท้าเขาเนี่ยนะฮะด้วยหนึ่งล้านบาทวูดดี้เชื่อว่าเชนไม่ได้นึกถึงแค่เงินอย่างเดียว
ครับ อืม
แต่นึกถึงชีวิตของเขาใช่ไหมวันนั้น
ใช่ ผมจริงๆแล้วผมอยากสร้างแรงจูงใจด้วยนะครับแล้วก็คือตอนนั้นต้องบอกกันว่าก่อนหน้าที่เราจะให้น้องเขาลดเนี่ยเราเคย
ครับ
ตอนนั้นที่มาออกรายการพี่วูดดี้ตอนนั้นผมเคยลดด้วยตัวเองทีหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วคือเราเห็นข่าวเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยชีวิตนี้เนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยเจอ
อือฮึ ค่ะ
คนที่แบบว่าอ้วนแล้วโดนด่าทั้งประเทศ
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบแล้วน้องเขาจะใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยคิดว่าเราเคยลดได้แล้วนะครับเพราะตอนนั้นผมมีพุงด้วยตอนแรกๆเนี่ยแล้วก็
อือฮึอือฮึ
อ่า
ก็เลยคิดว่าผมน่าจะช่วยน้องเขาลดได้
ค่ะ
ครับ
นะแต่ว่าตอนนั้นเราก็นึกถึงหลายๆเรื่องเลยเรื่องแรงจูงใจด้วยเรื่องแบบว่าน้องเขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาอาจจะเสียโอกาสเรื่องงานต่างๆอะไร
ครับ
อือฮึ
เงี้ยก็เลยคิดว่าสิบโลล้านน่าจะดีที่สุด
ตอนนั้นใช้เวลานานขนาดไหนอลิอลิส
สิบโลแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งอะฮะ
ตอนนั้น
ยี่สิบสองวันเนาะ
ใช่ค่ะยี่สิบ
แค่
ยี่สิบ
สอง
ยี่สิบสองวันได้เจ็ด
สองวัน
ค่ะ
กิโล
ใช่แต่น้องเขาขยันมากอันนี้คือต้องบอกว่าขยันมากๆเพราะว่าเขาทั้งคุมอาหารทั้งออกกำลังกายแล้วก็เหมือนแบบเอ่อแทบจะเรียลลิตี้เลยอะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือแบบไปกลับออฟฟิศผมตลอด
แต่ก็ไปต่อนี่ใช่ไหมฮะจนกระทั่งมีหุ่น่อย่างหุ่นนี่คือสุดยอดมากเลยนะ
ครับ ใช ล่าสุดนะฮะ
ล่าสุดหนักเท่าไหร่คะ ลองบอกคุณผู้ชมหน่อยสิ
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดกิโล
สี่สิบเจ็ด จากหกสิบห้ากรัมคุณผู้ชม
ครับ ครับ
นะฮะ เชนจ้างลดได้เจ็ดกิโลล่าสุดนี่เหลือแค่สี่สิบเจ็ดกิโลกรัมเท่านั้น
ก็เท่ากับลดทั้งหมดนี่สิบแปดกิโล
สิบแปดกิโล
ใช่แล้ว
โอ้โห สุดยอด
นะ
ครับ
อ่ะ
Amado ดูแลด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็คือตอนที่เอ่อช่วงช่วง ยี่สิบสอง วันแรกเนี่ยคือน้องเขาก็ได้ลองทานด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าน้องเขาจะชอบมากชอบตัว
สีส้ม Amado S
ตัวกล่องส้ม ตัว Amado S ฮะเอ่อตัว
ครับ
ค่ะ
กล่องส้มเนี่ยคือหลักของมันก็คือมันจะทำให้เอ่อขับถ่ายตรงเวลา
ครับ
ครับ
อือหือ
นะครับแล้วก็ทำให้ตะกละน้อยลงกินจุ
อ่า
อือ
น้อยลงเพราะ
อืม
หือ
ว่าน้องเขาจะเป็นเอ่ออารมณ์แบบมี cheat meal เยอะอะ
ใช่ชอบ
ครับ
เออชอบ
กินของหวาน
ชอบกินของหวานเลยแต่ตัวนี้มันจะมีอินูลินทำให้เราอะเหมือนแบบไม่ตะกละ
ครับ
แล้วก็
ไม่อยากทานของหวาน
ใช่ แล้วก็รวมถึงอีกตัวจะเป็นไฟเบอร์
ครับ
ค่ะ
ไฟเบอร์นี่จะเป็นแบบว่าเป็นผักเลยฮะ
ฮะ
อืม
คือเปรียบเทียบได้ผักเหมือน สามร้อยห้าสิบ กรัมอ่ะ
ครับ
คือเหมือนตะกร้าหนึ่งฮะพอทานแล้วมันก็จะแบบว่าขับถ่ายพวกเอ่อของตกค้างออก
ครับ อืม
คือพอทานสองตัวนี้คู่กันเนี่ยมันก็เลยจะเอ่อเห็นผลอย่างที่น้องเขาทานเขาประมาณ แปด เดือนเนาะทานต่อเนื่องมา
โอ้โห
เอ่อทานต่อเนื่องมาแปดเดือนค่ะ
แปด แปดเดือน
ครับ
อืม
ใช่ครับแปด
แปด
ค่ะ
เดือนใช่แล้ว
เดือน
อ่ะน่าสนใจแล้ว
อืม
แปด
กินกินไม่
ครับ
กิโล
ยากกินไม่ยาก
กินไม่ยากฮะอันนี้ง่ายมากเนาะ
มันชื่อชื่อตัวไหนนะครับชื่อตัว
ครับมีตัว Amado S เนี่ยจะเป็นแคปซูลแล้วก็ Amado Fiber เนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นเอ่อผักผลไม้สีม่วงบดนะฮะคือ
ครับ
อืม
มันก็จะชงแล้วก็ดื่มก่อนนอน
ค่ะ
ครับ
โปรโมชั่น
ตื่นมาก็จะขับถ่ายใช่เนี่ยอย่างแจ็คนี่เหมาะเลยเดี๋ยวยกให้หมดเลย
โปรโมชั่นเลยโปรโมชั่น
นี่ปกตินี่ราคา
ครับ
หกพันสองร้อยสี่สิบ บาท
ใช
ครับ
่
จะบอกว่าทีมงานได้คุยกันเมื่อเช้าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยในรายการจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ
ครับ
Amado อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ
ใช่แล้วคืออันนี้เนี่ยเป็นเป็นเซตสองเดือนเลยคือทานได้สองเดือนแล้วแล้วผมเชื่อว่าอย่างน้อยน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับก็
ครับ ครับ
ค่ะ
เหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับวันนี้
ครับ
นะได้ไปสิบกล่องเลย
เออ
สิบกล่องครับผม
อันนี้คุ้มจริงๆนะครับคุณผู้ชมตอนนี้
ครับ
ก็ไม่มายแล้วไม่ว่าแล้วถ้าใครจะแชร์ภาพกว้างของเราถ่ายไป
ค่ะ
ถ่ายรูปเลยนะ
ถ่ายได้
มั่นใจเต็มที่เต็ม
มั่นใจ
<laughs> อ่
ร้อย
เนี่ยน้ำหนัก
า
เพราะปีปีที่แล้วตอนนู้นเนี่ยมันดังมากเลยนะ
หายไปเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนที่คนไปเปิดเขาเรียกว่าเขาโป๊ะแตกใช่ไหม
ครับผม
โป๊ะแตกแล้วคนเห็นภาพใหญ่อะตอนนั้น
โอ้โหตอนนั้นไอ้ที่ใส่ผ้าอะไรนะนั่นมุ้งลวดหรือว่าอะไร <laughs> คือภาพมันเหมือนภาพมุ้งลวดเลยอ่ะ
แล้วเราถามน้องอลิสหน่อยดีกว่าจากที่เราโดนด่า
วงเลือด
แล้วพอเราลดน้ำหนักได้ขนาดเนี้ย
ค่ะ
ทีเนี้ยคนเข้ามาว่ายังไงกันบ้าง
เออ
ส่วนใหญ่เป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้คนอื่นนะคะว่า
ครับ
อืม
โอ้โหขนาดอลิสทำได้ส่วนใหญ่มีแฟนคลับแบบเขาก็จะบอกว่าแบบเห็นพี่อลิสเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยทำให้เขาอยากลดน้ำหนักตามเลยอะไร
ครับ
ก็เลยกลายเป็นไอดอลของสาวๆไปเนาะ โอ้
ใช่ค่ะ
ครับ
โหเก่งมากสุดยอด
เดินตามรอยอลิสไปกับ Amado ได้เลยนะคุณผู้ชมน่าจะมี
ครับ
ค่ะ
โครงการนี้อีกเนาะ
ก็เดี๋ยวลองดูฮะถ้า feedback ดีๆก็เดี๋ยวจะจัดให้อีกฮะ
เออคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาสนใจผมเชื่อว่าถ้าฝากรายละเอียดไว้กับ call center
ครับ
ได้หรือเปล่า
ได้ครับผม
อาจจะฝากรายละเอียดไว้ว่าอยากจะให้คุณเชนช่วยอะไรยังไงหน่อย
ช่วยลดน้ำหนักอ่าลอง
เออคุณเชน
อ่า
ดูเดี๋ยว
ต่อ
เนี่ยโทร
ให้ข้อมูล
ไปโล
มาที่
ให้
โลละ
สองหมายเลขนี้
โลละสองแสนเลยคุณเชนคนมาแน่
ครับ โอ้
โลละสองแสน
โลละสองแสน
เอาอย่างนั้นเลยนะอ่า
แต่มันต้องมีวินัยมันต้องมีวินัย
ใช่ใช่ครับ
ครับ
นะครับอ่าแล้วเช้านี้ขอบคุณเชนด้วย
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
นะขอบคุณ
นะ
คุณเชน
ครับ
อลิ
คะ
ครับอลิ
สครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สขอบคุณครับ
แม่
ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย